อันนี้เป็น หน้าบ้านเด้นี่ สวนหน้าบ้านเด้นี่ ป่านี่ว่ามัน ป่าน้ำโคกบ่แม่นเด้ อันนี้สวนหน้าบ้านนะคะนี่ ยังผัวปลูกอีปลูกไว้ พี่น้องเคยเห็นบ่ ยามออกดอกมานี่เหม็น กำลังแพร่ ดอกกระเจียวบ่ได้ขึ้นอยู่ อันนี้หน้าบ้าน สิมีผักขา มีผักร่วมมิตร ต้นผงชูรส ยอดผักตำนิน ต้นส้มป่อย แล้วก็ ต้นละกำละงำ มื้อนี้สิมาตัดอีปุกแกงเบิ่ง เมื่อก่อนนี้พี่น้อง ออกแม่แพร่ลูก มื้อนี้สิว่าสิ แกงเบิ่ง เอาไปแกง แต่ว่าผู้เฮ็ดบ่เป็นก็สิคัน นี่เฮาก็สิไปต้มคือเฮ็ดคือกันกับอีหลอกนั่นล่ะ อีหลอก เริ่มแก่แล้วก็สิกินอีปุกมื้อนี้ เมนูแกงอีปุก กำลังอ่อนเลยตัวนี้ นี่เฮาก็สิตัด ให้มันได้จักพอแกงนี่ล่ะ ก็สิเหลืออันนั้นไว้ให้มันป่ง ต้นน้อยๆมันกำลังป่ง เฮาก็สิเลือกเอาแต่ลำ น้อยๆมัน นี่พี่น้องอีปุกอีปุกเพิ่น